ชุดที่น่ารักที่สุดครับ พวกคุณ
อ๋อ
มีอะไรอยู่ในหัวบ้างแล้วหรือยังครับ
มีตัวเองอยู่ในหัว
มีความรักค่ะ
เอ
<laughs>
อมันต้องอย่างนี้ มีคนโดเนทมาที่ผมอ่านชื่อไม่ออกนะครับเขาบอกว่าพี่น้องบ้านโมนาดูน่าดูรักกันดีนะครับใช่ เขารักกันมากเลยครับไม่รู้เหมือนกัน
รักมากเลยครับ
เออ
โอ้โหพี่กรรมการรักครับรักรักรัก
เออรักครับรักครับรัก
จากอีกห้องหนึ่ง
แมวเปิดพัดลม
แมวเปิดพัดลมนะครับ โหให้ไฝใหญ่ด้วยนี่แข่งกับเจ๊ไฝปะเนี่ย
<laughs>
นายมันแบบ
เออ
นายต้องแบบต้องไปทอดไข่แล้วอะ
จุดดำๆนี่ของดิฉันหรือเปล่าคะ
จุดดำๆคืออะไรครับ
อ๋อไม่ใช่เขาเติม
ไม่ใช่ครับ
เพียงเขาเติม
เขาเติมค่ะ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 
ไม่ใช่ครับ เขาเติมค่ะเขาเป็นไฝกิติมศักดิ์ค่ะอันนี้
ไก่
โอ
ใช่ครับ
หนูเองค่ะ
้ รู้สึกขัดใจกับจุดดำๆมากเลยอะค่ะมันน่ารักมากแต่ว่าจุดดำมันทำให้รู้สึกขัดใจอะค่ะขออนุญาตให้4คะแนนนะ
คุณพูดอย่างนี้เจ๊ไฝเคืองนะครับผมบอกเลยนะครับ
เหมือน มันไม่ใช่ไฟ
คุณจะไม่สามารถกินไข่เจียวปูของเจ๊ไฝได้อีกต่อไป
อะมันเหมือนแบบมีคนเอาเลเซอร์มายิง
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีชุดนี้ผมว่ามีกรรมการอยู่คนหนึ่งที่ไม่สามารถให้อย่างอื่นได้นอกจากคะแนนเต็มครับ
ไม่ใช่เว้ย
อ๋อเขาให้เรียบร้อยแล้วค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผมว่าถ้าเกิด
รักเหมือนกันนะคะ
ว่าเขาไม่ให้คะแนนเต็มอ่ะอาจจะต้องมีหลังไมค์เกิดขึ้น นะครับ